Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะ ว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ อาจารย์ก็จะมาดูในส่วนของคนโสดก่อนนะคะ คนโสดหรือแค่คุยคุยกันนะ แล้วก็มาคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้ว แล้วก็ต่อมาด้วยคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะ อาจารย์จะดูคนโสดก่อนนะ คนโสดชาวราศีมีนนะคะ เก้าถ้วย อืม ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหันหลังให้กันนะเนี่ย สามเหรียญ Temperance และก็ King of Pentacles นะ มาดูในส่วนของไพ่ใบแรกของคนโสดหรือแค่คุยคุยกันยังไม่จริงจังอะไรมากนะคะ ก็คือประมาณว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองนะ ชาวราศีมีนโสดในช่วงนี้ฉันสวยเลิศเชิดหยิ่งฉันหล่อ smart เท่นะคะ ประมาณนั้นมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร พยายามที่จะแต่งตัวทำให้ตัวเองนั้นมีความสุข คือมีความสุขกับตัวเองได้อะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วคุณมีความมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองนั้นดีพอนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาต้องทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความทุกข์ก็ไม่ต้องเข้ามา ว้าว มีความมั่นใจมากนะนะคะ นี่คือชาวราศีมีนนะคะ <coughs> ต่อมานะคะคือ ไพ่ถ้วยที่แสดงให้เห็นว่าคนที่ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่พยายามที่จะเดินหันหลัง ให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มองเห็นได้ง่ายๆมันมีความรักที่แบบ คุณยังรักคนเก่าอยู่นะ คุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะราศีมีนนะคะอาจารย์มองเห็นได้ชัดนะคะบางทีบางคืนอาจจะยังฝันถึงแฟนเก่าอยู่เลยทั้งๆที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณมาก่อน ใช่ไหมอาจารย์พูดถูกหรือเปล่านะคะ ยังจะไปฝันถึงเขาอยู่ยังจะคิดถึงถึงเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ภายในใจลึกๆชาวราศีมีนนั้นก็ยังรักเขาอยู่นะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะหันหลังให้กับเขาแล้วก็ตาม นะชาวราศีมีนจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะสำหรับคนโสด ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญนะบอกได้เลยนะว่าคนโสดชาวราศีมีนนั้นนะ มีเพื่อนฝูงนะคะ ในช่วงนี้นะคะเพื่อนฝูงจะคอยแวะเวียนมาหาชาวราศีมีนนะเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอกหักเป็นอะไรเงี้ยนะคะกลัวเพื่อนจะคิดน้อยคิดใหญ่กลัวเพื่อนจะเศร้าซึมอะไรประมาณนี้นะถือได้ว่ามีมีเพื่อนเยอะนะชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะหรือชาวราศีมีนจะชอบชอบเข้าสังคมในช่วงนี้นะคะชอบไปหาเพื่อนคนนั้นคนนี้ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะคะไม่อยากอยู่คนเดียวมันคิดถึงเรื่องเก่าๆตลอดเวลานะคะ อารมณ์จะเป็นประมาณนั้นนะคะชาวราศีมีนคนโสด ต่อมานะคะเป็นไพ่ Temperance สำหรับไพ่ Temperance นะคะเป็นการ balance จิตใจ ชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะแต่บางทีชาวราศีมีนนั้นอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงนะคนโสดช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายนะเป็นอะไรไม่รู้ใครพูดไม่เข้าหูหน่อยเนี่ยอือหือหงุดหงิดขึ้นมาเลยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วก็คุณพยายาม balance จิตใจของตัวเองนะไม่พยายามที่จะคิดเรื่องเก่าๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังวนเวียนอยู่ในสมองยังคิดอยู่นะในช่วงนี้นะคะ หรืออยู่ในระยะของทำใจนั่นเองนะ แล้วมีชาวราศีมีนไม่น้อยนะมีการย้ายที่ทำงานใหม่หรือย้ายบ้านใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะหรืออาจจะซ่อมแซมบ้านใหม่นะคะเนื่องจากว่าบ้านนั้นมี ชำรุผุพังตรงไหนคุณจะได้ไปซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้นะคะไพ่ตัวนี้บอกแบบนั้นนะคะไพ่ใบต่อมานะคะ King of Pentacles ว้าวชาวราศีมีนนั้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะผู้ชายนะคะวัยกลางคนขึ้นไปนะคะเขา อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคนคนนี้นะคะเขามีบุคลิกและมีฐานะทางครอบครัวที่ดี นะถือได้ว่าเขาเป็นคนที่ เก็บเงินเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะดีทางครอบครัว เขาจะ มาชอบชาวราศีมีนคนโสดในช่วงนี้ นะชาวราศีมีนคนโสดจะมีเสน่ห์ต่อผู้ชายวัยกลางคน และมีฐานะดีด้วย ว้าวถือเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะสำหรับสาวๆราศีมีนที่พยายามที่จะรอเทพบุตรรอใครสักคนนะ ที่แบบ หล่อ smart สายเปย์อะไรประมาณนี้ คนคนนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนคนโสดแล้วนะคะ โอเคนะคะ อาจารย์จะดูในส่วนของคนที่มีคู่แล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนั่นเองนะคะว่าในช่วงนี้นะ คนที่ มีคู่หรือมีแฟนแล้วในช่วงนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าเหรียญ Page of Cups The Hierophant สองถ้วย และก็ Eight of Cups นะ มาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในความรักนะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคุณเป็นคนที่ มีความสง่างามนะคะคุณมีฐานะ หรือคุณมีเงินเก็บนะ ชาวราศีมีนช่วงนี้นะคะไม่ค่อยที่จะขัดสนในเรื่องของการเงินสักเท่าใดนัก นะคะ ไพ่ใบนี้นะ ทำไมรู้สึกว่าชาวราศีมีนมีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้นะแต่ในใจลึกๆแล้วชาวราศีมีนทำไมรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังไม่ถูกเติมเต็ม จะไปกินข้าวกับแฟนจะไปดูหนังกับแฟนจะไปเที่ยวกับแฟน อ้าว ก็มีแฟนอยู่แล้วนี่น่าจะมีความสุขใช่ไหมนะคะ แต่ทำไมในใจลึกๆนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีมีนยังต้องการที่จะถูกเติมเต็ม มากกว่านี้นะคะ อืม หรือว่าคนที่คบอยู่นี้มันยังไม่ใช่สำหรับชาวราศีมีนจริงๆเพราะว่าในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็พยายามที่จะชั่งใจอยู่นะ ว่าคนที่คบหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือไม่นะคะทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้วแทนที่จะมีความสุข แต่ทำไมภายในใจมันยังไม่ถูกเติมเต็มนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Cup สำหรับไพ่ Page of Cup เองนั้นนะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีมีน จะมีคนแอบสืบแอบส่อง แอบเผือกเรื่องของชาวราศีมีนอยู่ในขณะนี้นะคะเขาจะส่องคุณทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่า Facebook Instagram Twitter blah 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 ทุกช่องทางเท่าที่เขาจะ หาข่าวสารเกี่ยวกับคุณได้นะ นะคะรู้สึกว่าเขานั้นอายุน้อยกว่าชาวราศีมีนนะถึงแม้ว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีแฟนอยู่แล้วหรือว่ามีคนที่คบกันอยู่แล้วก็ตามนะคะ เขาชอบชาวราศีมีนนะไพ่ถ้วยคือความรู้สึกนะคะ คือเขาชอบการดำเนินชีวิตของคุณเขาชอบนิสัยบางอย่างของชาวราศีมีนนะ นะคะก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าชาวราศีมีนจะบังเอิญมีแฟนหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ตาม ขอแค่ได้แอบมองก็พอ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆว่างั้นเหอะนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะและบุคลิกของเขานะจากที่อาจารย์ดูนะ เขาเป็นคนที่บุคลิกเฮฮาและบุคลิกของเขาเป็นคนที่ชอบงานศิลปะ งานบันเทิง นะคะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็อารมณ์ติดๆด้วยนะบางที นะคะนี่บุคลิกของเขานะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hierophant สำหรับไพ่ The Hierophant นะรู้สึกว่า ชาวราศีมีนในช่วงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม นั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนคนที่มีคู่หรือมีแฟนในช่วงนี้ชอบที่จะขอพรเป็นพิเศษ ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนดีชาวราศีมีนก็จะไปขอในเรื่องของความรัก จริงไม่จริงนะเพราะว่าไพ่มันบอกอย่างนั้นนะคะจริงไม่จริงก็คอมเมนต์บอกอาจารย์นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนั้นแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นั่นเองนะคะ เอ่อนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนก็ชอบที่จะไปขอว่าขอให้ได้เจอกับคนรักที่ดีมีคนรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้เขารักมากกว่าเดิมขอให้ความรักนั้นมีความสุข อารมณ์ประมาณนี้นะคะจะชอบ แบบ ขอพรในเรื่องแบบนั้นถ้าไปดูดวงก็จะไปดูดวงแล้วก็ถามในเรื่องของความรักเป็นพิเศษนะ นะคะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภด้วยนะ มีชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ มาดูที่ไพ่ใบต่อมานะคะคือไพ่สองถ้วย มันเหมือนว่าคุณสองคนตอนนี้นะคะที่คบหากันอยู่นี่นะคะ กับแฟนคนนี้นะ คือคุณสองคนมีหลายๆอย่างที่เหมือนกัน นะคะคุณสังเกตหรือเปล่านะคะ มันมีนิสัยหลายๆอย่างที่คุณสองคนนั้นมีคล้ายๆกันบางทีคุณสองคนมองตาก็รู้ใจกันนะคะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกมาด้วยซ้ำไปนะอันนี้สำหรับผู้คนมีคู่หรือมีแฟนคบกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์จะเป็นประมาณนั้นมันเหมือนว่าคุณสองคนนั้นเป็นเนื้อคู่กันนะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะเมื่อ เหมือนว่าคุณสองคนนั้นหากันเจอท่ามกลางผู้คนร้อยล้านพันล้านคนบนโลกใบนี้นะคะ อืม เหมือนถูกกำหนดไว้แล้วนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups สำหรับไพ่ Eight of Cups นะโอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจแล้วมันมีความสุขมากนะคะที่ถูกคนรักนั้นเอาใจใส่ความรู้สึกเอาใจใส่ทั้งเวลานะคะคนรักของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะเขาจะเอาใจใส่คุณ เขาจะ support คุณทั้งกำลังใจหรือกำลังทรัพย์ถ้าเขาช่วยเหลือคุณได้นะถ้าชาวราศีมีนมีปัญหาขอให้ปรึกษาแฟนคุณนะคะแฟนของคุณจะให้ที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำปรึกษาหรือ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะเรียกได้ว่าแฟนของคุณให้โชคให้ลาภด้วยซ้ำไปนะ นะคะอืม ต่อมานะคะอาจารย์จะดูในส่วนของคนที่ แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วนั่นเองจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ราศีมีนแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีคุณเองนะ Queen of Pentacles The Fool Page of Wands และก็ไพ่หกไม้นะคะ สำหรับไพ่ที่เปิดขึ้นมานี้นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วนะ อาจารย์เห็นได้ชัดเลยว่า มีชาวราศีมีนนะคะคบหาดูใจกับชาวราศีมีนด้วยกันเอง นะคะ หรือเคยคบหาดูใจกัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ รู้สึกว่าผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงนี้จะมีเสน่ห์แพรวพราวมาก นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ตามนะ ถ้าเป็นผู้ชายราศีมีนในช่วงนี้ คุณก็จะมีรักซ้อนเข้ามานะ คุณอาจจะดึงใครเข้ามาเป็นรักซ้อนของคุณ นะคะ เพราะว่า ไพ่ส่วนนี้เป็นไพ่ของคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วนั่นเองนะ มันมีเรื่องของเงามืด มันเป็นราชินีแห่งเงามืด มันเป็นรักซ้อน มันต้องมีรักซ้อนเกิดขึ้นแน่นอนนะ กับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว อาจารย์เห็นแบบนั้นนะ จากตัวไพ่นะคะ และก็ขอเตือนไว้ตอนนี้เลยนะคะ ชาวราศีมีนบางคนยังมีติดความเป็นเจ้าชู้ ความรักอิสระ ความเจ้าสำราญอยู่นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Fool ขึ้นมาด้วย ไพ่ The Fool หมายความว่าเป็นนักเสี่ยง ยังมีความเจ้าชู้หลงเหลืออยู่นะคะ จึงทำให้ยังมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ หรือรักซ้อนเข้ามานะคะ นะ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะว่าตัวเองนั้นเป็นรักซ้อนของเขา หรือเป็นโลกที่สองของเขา นะคะ เพราะว่ามันได้ไพ่ The Fool เข้ามาด้วย มันต้องมีเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติแน่นอนนะ คือไพ่ใบต่อมาคือไพ่ Queen of Pentacles นะ Queen of Pentacles นะ มันรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้นะ เป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป เธอเป็นผู้หญิงที่มีฐานะดี มีหน้ามีตาทางสังคมนะ จะ มาชอบพอกับผู้ชายชาวราศีมีน ฟังดีๆนะ จะมาชอบพอ หรือรักใคร่กับชาวราศีมีนผู้ชาย เพราะว่ามันได้ไพ่ The High Priestess เข้ามาด้วย นั่นหมายความว่ามันจะมีเงามืดหรือมันจะมีรักซ้อนเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าชาวราศีมีนผู้ชายในช่วงนี้ก็ขอให้ รักครอบครัวให้มากๆนะคะ ก็ขอ ถ้าตัวเองนั้นมีครอบครัวมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว ก็ขอให้บอกเขาไปตรงๆนะ แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ แล้วก็สามารถ support ทุกอย่างให้กับชาวราศีมีนได้นะ ถึงแม้ชาวราศีมีนจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ตาม บางทีผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะไม่รู้นะ ถ้าเขาไม่รู้นี่ชาวราศีมีนนี่ผิดเต็มๆนะ ที่ไปหลอกเขา นะคะ มันจึงมีลักซ้อนเข้ามานะ แล้วมันจะมีปัญหาตามเข้ามา ในภายหลังนะคะ เพราะว่าชาวราศีมีนนั้นมีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ขอให้บอกกับเขาตรงๆนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีฐานะดี ถึงแม้ว่าเขาจะ พูดง่ายๆว่าเขาเป็นเศรษฐีว่างั้นเถอะนะคะ แต่ก็ไม่ควรจะไปหลอกเขาหรือ ควรจะบอกเขาไปตรงๆนะ ว่าตัวเองนั้นมีครอบครัวอยู่แล้ว มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะฟลูด้วยแน่นอนนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องไม่ปกติแน่นอน มันต้องมีเราสองสามคนแน่นอนนะคะ อืม ต่อมานะคะ เป็นไพ่ Page of Wands สำหรับไพ่ Page of Wands เองนั้นนะคะ มีการตั้งความหวังไว้ รู้สึกว่าชาวราศีมีนไปให้ความหวังใครหรือเปล่า นะคะ หรือใครมาให้ความหวังชาวราศีมีน หรือเปล่า นะคะ ไพ่มันสามารถสลับกันได้นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่ไปให้ความหวัง อีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆที่มันไม่อาจจะเป็นจริงไปได้นะคะ อืม มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ แล้ว ชาวราศีมีนจะอาจจะอายุน้อยกว่า นะคะ ทำไมไพ่มันอ่านยากจังเลยนะคะในชุดนี้นะคะ มันรู้สึกอย่างนั้นนะคะ พูดไปแล้วขนลุกไปให้อาจารย์พูดตามความจริงเลยไหม นะคะ เหมือนชาวราศีมีนอายุน้อยกว่าแล้วจะไปคบซ้อนอยู่กับคนที่อายุมากกว่าตัวเองในตอนนี้ นะ อาจารย์พูดตามไพ่เลยนะ จะไม่โกหกเลยนะนะคะ ขอให้รับไม่ได้ก็แล้วกันนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่หกไม้นะคะ ไพ่หกไม้นะ มันจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณ ถึงแม้ว่าความรักในคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วมันจะมีเรื่องรักสามเศร้า หรือมันจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามา แต่ในหน้าที่การงานของชาวราศีมีนของคนที่มีครอบครัวแล้ว จะประสบความสำเร็จดีนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีผู้คนมากหน้าหลายตารู้จักคุณมากขึ้น เป็นคนที่มีบารมีว่างั้นเถอะนะคะ นะ ต่อมานะคะ อาจารย์จะมาสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนความรักของชาวราศีมีนนะคะ ทั้งคนโสด มีแฟน แต่งงานแล้วเนาะ โอ้โห ไพ่ใบแรกของไพ่สรุปอาจารย์ยังตกใจเลยนะคะ ได้ไพ่สองดาบขึ้นมาเลยนะ ห้าเหรียญแล้วก็สองเหรียญขึ้นไปอีก ทำไมตอกย้ำจังเลย ทำไมขยี้จังเลยนะคะ โอเค ไพ่ยิปซีไม่เคยโกหกใครนะคะ เพราะว่าไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง มาดูที่ไพ่สรุปใบแรกก็คือไพ่สองดาบนั่นเอง มันมีเรื่องของ การเลือกไม่ได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้จะแต่งงาน มีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะ มันมีรักซ้อนหรือมันมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยปกติ นะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วไม่ธรรมดาด้วย นะ ถ้าจะบอกว่าให้เลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งจะเดินจากไปเนี่ย เขาเลือกไม่ได้นะนะคะ แล้วเขาจะไม่เลือกด้วย อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เพลงนี้ขึ้นมาในหูเลย นะคะ มันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเลือกใครได้ ฉันก็จะอยู่แบบนี้ ฉันก็คบกับทั้งสองคนในเวลาเดียวกันแบบนี้ อะไรประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นด้วยนะคะ อืม ก็ฉันเลือกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนโมโหอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเลือกไม่ได้ฉันก็เดินออกไปเองอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเค ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญ สำหรับไพ่ห้าเหรียญเองนั้นนะคะ แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมีนรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกทอดทิ้ง รู้สึกน้อยใจ นะคะ แสดงถึงความรู้สึกแบบน้อยใจนะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ มีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วในช่วงนี้จะรู้สึกว่าตัวเองนั้น เหมือนถูกทอดทิ้ง เหมือนไม่ถูกเอาใจใส่ นะคะ เหมือนทิ้งให้อยู่ตามมีตามเกิดแล้วแต่ความรู้สึกคุณจะคิดยังไง อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็น้อยใจมากๆนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่สองเหรียญ เป็นไพ่สองเหรียญที่หมายความว่าจะ มีความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะ เนื่องจากว่า มันมีความผูกพันอยู่ในนั้น บางทีชาวราศีมีนอาจจะไม่ได้คุยกับคนนี้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณสองคนนั้นจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าคุณสองคนยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ไพ่สองเหรียญบอกแบบนั้นนะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ไพ่ใบไหนเป็นพลังงานบวก ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันฝากเป็นกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ Golden Angel ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ